สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เส้นทางสายมาดามจ้ะพี่น้อง เร่งงานนะคะ พี่พิมพ์ก็เร่งงานออเดอร์ในร้านจนแล้วเสร็จนะคะ ข้อยโพสต์ไปแล้ว สามีก็ใจดีค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า อ้าว เฮ็ดงานเสร็จเรียบร้อย คนก็ค่อนข้างสิเงียบแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นอาทิตย์ที่ว่าเด็กน้อยปิดเทอมนะคะพี่น้อง พี่พิมพ์ก็เลยออกมาย่างตลาด เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง เบิ่ง บ่ได้เกินความเป็นจริงพี่น้อง แสงแดด มีแดด ไป เดี๋ยวเราสิไปเริ่มมาจากพู้นเลยพี่น้อง เขาเอิ้นตลาดนี่ว่าตลาดมือสองนะคะ มันจะมีแบบว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ ของวันเสาร์ค่ะ เบิ่งแม่ค้า เขาเจ้าบ่ได้กางเต็นท์นอนนะพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าขายเต็นท์น่ะเนาะ เพราะช่วงนี้เขาเอิ้นว่าตลาดเป็นแบบว่าสมบัติผลัดกันชมประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าย่างแบบว่าบ่ต้องเร่งรีบมากเกินไปนะ ก็มันก็สิได้ของเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาแต่เช้า พี่พิมพ์บ่เคยได้มาแต่เช้า เดี๋ยวสิพาถ่ายเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นบ่ว่า เดี๋ยวเฮาสิเอาเก็บไปทีละช็อตทีละช็อตพี่น้อง บางคนเขาก็บ่ให้ถ่ายเนาะ เขาบ่ให้ถ่าย เฮาก็บ่ถ่ายเลยพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกัน
Monsieur, ça sont comment influencer? Comment
ของก็หลายหลายพี่น้อง เป็นความโชคดีที่พี่พิมพ์ได้ย่างออกมาแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ ย่างออกมาแต่เช้า แล้วของบางร้านเขาเจ้ายังบ่ได้จัดเลยค่ะ แต่กะนั่นก็เป็นบางส่วน เดี๋ยวพี่พิมพ์สิกลับกล้องให้เบิ่งจ้ะ ของหลายขนาดพี่น้อง เดี๋ยวภาพรวมๆให้เบิ่งตลาดจนฮอดพู้นเลย ก็อยากสิถือกล้องพาเบิ่งทุกจุดนั่นล่ะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะอันบ้านเฮาก็สิมีประมาณว่า ไอ้เครื่องเงินมันก็ต้องเป็นราคานะคะ พวกซ่อนเงินเหรียญเงินก็หลายเติบค่ะ แต่ว่าก็ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะเนาะเออ งามกระเป๋าสีแดง ถูกใจอย่างคักเลยพี่น้อง แต่ว่าถ้าซื้อไปก็สิเดินว่าอีกละ แต่กระเป๋าที่มีอยู่ก็ <laughs> หลายขนาดเลยพี่น้อง